ในร่องน้ำก็น้อยมากครับ อย่างนี้ถ้ายังมีตัวเหลืออยู่ก็มีโอกาสกัดสูงเลย
โอ้โหติดแล้วกบกบพี่พี่ตั้ม
กัดเหรอ
เออเมื่อกี้มันกระโดดใส่เหยื่อเลย
เหรอ
เคยเคยเคยมีไหมผู้หญิงแย่งกันอะตอนเรียนอะไรเงี้ย
กัดพี่ตั้มถูกไหม อยู่
เฮ้ย เอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ว้าว
ย ได้เห็นแวบหนึ่งมีส่งสายด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้ตกปลาอะไร
ตีปลาช่อนค่ะ
โอ้โหปลาช่อน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตกมานานมากนะครับ
ใช่
โอ้โห ก่อนหน้านี้ก็
หน้าดินชะโดชะโดหน้าดินหน้าดิน
อะไร นั่นน่ะดิ ตกปลาช่อนไม่ได้ตกนานมากเพราะว่าอะไร
ปลาช่อนจะตกเมื่อไหร่ก็ตกได้พี่
อือหือ ตกแล้วไม่ได้หรือเปล่าก็เลยไปหน้าดินอย่างเดียว
รอ เฮ้ยเดี๋ยวรอดูคลิปนี้เลย
อ้าวแล้ววันนี้เราตกปลาช่อนในไหนอะนาเขาก็ทำนากันหมดแล้วเนี่ย
คอธรรมชาติเลยค่ะ
เอาจริงเหรอ
จริง
โอ้โห เฮ้ย แต่ว่าน้ำก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าโซนบ้านเราตอนเนี้ยเขาก็ระบายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลองน้ำก็น้อยๆแต่ไม่รู้ว่าปลาจะน้อยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เอาลองดู
ฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย
ค่ะ
นักตกปลาน่าจะเยอะเหมือนกัน
เราก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
ไป ลุยกัน ปลาช่อนเมื่อไหร่ก็ตกได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูจะได้หรือเปล่า ถ้ามีคนแห้วนะ รู้เรื่อง
จบโอ้โห
ในร่องน้ำก็น้อยมากครับ อย่างนี้ถ้ายังมีตัวเหลืออยู่ก็มีโอกาสกัดสูงเลย
โอ้โหติดแล้ว
อุ้ยปลาหมอบ้านเลี้ยวปัน
มีปลาตองด้วยพี่
เหรอ
เมื่อกี้เห็นขึ้นเลย
นี่มันมาตกแอ่งตรงเนี้ยเนาะน่าทำคอนเทนต์นี่ตกปลาตองตกปลาหมอ
เดี๋ยวมาลุมแย่งไง
เคยเคยเคยมีไหมผู้หญิงแย่งกันอะตอนเรียนอะไรเงี้ย
โดน
เดี๋ยวเราจะได้อุ้ยสวยๆนะบอสเป็นคอเลยอุ้ยสวยๆพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว
เฮ้ย พี่หมิวได้แล้วปันเอ้ย
ไหน
นี่ อุ้ยแล้วไซส์สวยด้วยอะ
น้องหน่อยคัดไซส์นะคะ นี่ ยักษ์ยางแก้คัน นี่เต็มคอเลยนะ ยอดสีทองค่ะ นี่แต้มแรกมาแล้วยักษ์ยางจิ๋ว
นะกบกบพี่พี่เต้า
กัดเหรอ
เออเมื่อกี้มันกระโดดใส่เหยื่อเลย
เหรอ
กบตัวใหญ่ด้วยนะ
อืม
ตัวมันฝ่ามือผมนะ
เคยได้กบยัง
ยังไม่เคยพี่กบกินเครื่องบินเอาไหมมาแล้วมาแล้วโอ้ยกัดพี่เต้ากัด
จริงเหรอ ยังไงยังไง เอ้า
เนี่ย
จริงเหรอ
กบกบตก
กบบินเครื่องบิน
ตกปลาที่ไหนก็ตกได้ แต่เราตกกบ นี่กบที่ไหนตกได้
อย่างนี้ถือว่าสายใหญ่ไหมอุ้ย
ก็ไม่ใหญ่อะพี่เล็กเนี่ยเหมือนหลุดมาผอมๆไงไม่รู้
อุ้ย หลุดมาคืออะไร กบที่เขาเลี้ยงเงี้ยเหรอ
อืมไม่หลุดกบธรรมชาติเนี่ยพี่
โอ้โหไหนมันกินเต็มๆไหมนะ โอ้โห มันคาบลงไปเลย กบกินเครื่องบินอะแต้มแรกมาแล้วครับ
ได้กบ
เออตามกัดอยู่หลายรอบเนาะ
สุดยอด เฮ้ยหลังเปิดดินเลยอย่าล้างตัวกัน
โอเค
ลองล้าง
แต้มแรกของปัน
สุด
ไม่ใช่ปลาช่อน
ไม่งั้นตึงสุดยอดกว่าพี่หมิวอีกอยู่ได้ไปช็อตเราได้กบ
โอเค
แต่กบผมไม่กินผมปล่อย ไปโตก่อนแล้วค่อยมากินใหม่ อยู่ไหม
กบกระโดดกินเครื่องบิน ให้พี่หมิวเขาหาปลาช่อนไป เราหาของแปลกๆดีกว่า
กบ
กบเราได้ไปแล้ว เดี๋ยวเราเอางูต่อ
แล้วก็ตรงเงินตัวทอง
เออ
ถ้าเข้าหัวลงลงได้
ไม่รู้
โอ้โหตัวเล็กตัวโคตรเล็กเลย
อันเคยโดนหมากัดไหม
ฮะ
เคยโดนหมากัดไหม
มีแต่วิ่งไล่พี่
ปันนี้ปันนี้ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย
ไม่รู้แต่วิ่งไล่พี่
แล้วเรากับหมานี่ใครวิ่งเร็วกัน
หมา หมามีสี่ขา
หมาวิ่งแซงเหรอ
ใช่ครับ
ไอตัวเดินมาเปล่า
ปลาช่อนไล่กินลูกปลาไม่หยุดเลยเจ๊เนี่ย
โอ้สวยตามกลับตั้งนานนี่เล็กใหญ่เอาหมด นี่ค่ะ เต็มคำตัวเล็กตัวนี้คือตามป่วนนานมาก ตามไม่โฟกัส มองส่วนตะวัน นี่ เป็นไงคะ ยักษ์ยางแก้คันจิ๋ว เป็นไงเล็กๆก็เก็บหมดนะคะ นี่เต็มคำพอดีเป๊ะ เก็บไปก่อนค่ะ นับแต้ม
ได้เพิ่มยัง กี่ตัวละ สองแล้วเหรอโหเอาเรื่อง ปันเพิ่งได้หนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ปลาเบรกแน่นหน่อยนะ มันต้องวัดให้เข้า วัดให้ทะลุ
กัดพี่ตั้มถูกไหมอยู่
เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย ว้าว
ย ได้เห็นแว็บหนึ่งมีส่งสายด้วยนะ
อย่างน้อยยังรู้ว่าเป็นปลาช่อนนะพี่
อันนี้ปลายางหัวจิกนะครับ
สีขาว
ขาวหางแดง ไม่รู้จะไปไหนนะฮะ มาล่องน้ำบ้านพี่หมิวนะ
เอาใหม่
นี่ กัดแล้วก็มีส่งสายด้วย
ตอน
ขนาดใช้หัวจิกนะ
ผมตอนแรกไม่แน่ใจว่าปลาหรือเปล่า
แต่วัดสายหย่อนเมื่อกี้
ใช่พี่มันเยอะ
ถ้าเก็บสายอีกหน่อยน่าจะเข้าเลยอะ่ะ ตื่นเต้นเหรอ อ๋อ สายไฟ
มาลองนี้แตกแล้ว
ใจเย็นมันอาจจะอยู่เป็นฝูง
อ๋อ
โอ้โห ใจร้อนมากเลยตีปลา กัดเหรอ
มันไม่ใช่ มัน โอเค กัดพี่
เรียบร้อยหางขาด เนี่ยมันอยู่ร่องนี้แหละ เพราะว่าไอ้
มัน
ปะการังมันเยอะ
มันกัดอย่าไม่กัดแบบนิบนิบนิบตรงห่างอะ
เออได้ขึ้นมาหลายต้นแล้วนะฮะปะการังบ้านพี่หมิว เพราะว่าหมายนี้คือเป็นอะไรสวนมะเขือใช่ไหมหมิว
เหมือนเหมือนจะเป็นสวนมะเขือ
ปัน
น่าจะเป็นสวนมะเขือ
ต้นต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แล้วก็ที่ผ่านมาน้ำท่วมนะครับ มันก็จะเป็นกิ่งก้านสาขาเต็มไปหมด แต่ปลามันก็ยิ่งอยู่ตามอย่างเงี้ยแหละ ยิ่งรกปลายิ่งชอบ ปะการัง
ปากการังเทียมอีกอ่ะหลุด กัด อยู
โดนจนได้
่
ปลาช่อนตกเมื่อไหร่ก็ตกได้เหรอ
หัวโตด้วย
นี่ครับ ตื่นตั้งแต่เช้านะฮะ กว่าจะได้ครับเก้าโมงกว่า ต้องตกในบึง
อืม
เฮ้ยเหนื่อย
ไปหมายนู้นหมายนี้มาเกี่ยวไกล
เฮ้ยได้ด้วยปลายางหัวจิกจัดเต็มนะครับน้ำเงินหางส้ม คือปันน่ะ วันเนี้ย
ใช่
ปันแบบ
ตีไม่ได้
ฝีมือการตีเหยื่อตีอะไรไม่ได้เลยแบบนั่งใต้ต้นไม้ก็ตีติด ตีเกี่ยวกิ่งไม้กระชาก ไม่มีสมาธิเลยโอ้วันนี้เป็นวันที่แบบกว่าจะได้ปลาช่อนคือเหนื่อยเลยอ่ะสรุปผลนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้ว
ค่ะ
หมิวกี่แต้ม
สองค่ะ
ปันหนึ่งแต้มกับกบอีกหนึ่งตัว
ครับ
ไม่ง่ายนะปลาช่อน โอ้โห ไม่ได้ตีนานลืมหมดแล้วนะก็หมิวใช้เหยื่ออะไรนะ
ยักษ์ยางค่ะ
หมิวใช้ยักษ์ยางจิ๋วเหรอหรือว่ายักษ์ยางใหญ่
ใช่ค่ะ ยักษ์ยางจิ๋วค่ะ
อ่า ปันแอร์ไลน์เกือบไม่รอด ไปกันแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย